ที่เรากำลังทำภาคีไขน้ำมันเรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคม ให้คนกลับไปก็คือทางธรรมก็คือมีศีลอดละบาปนั่นเองนะครับนั้นทุกอย่างเนี่ยเป็นของคู่กันถ้าคนแยกแยะไม่ออกก็คงลำบากนะครับผมก็เลยถือวิสาสะต้องได้ถือวิสาสะทุกโอกาสนี้ กับพระอาจารย์เลยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมขอพูดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่พูดไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะท่านนั่งตรงนี้ ท่านมาจากหลากหลายมาจากหลายหลายจังหวัดมากนะครับบางคนเดินทางมาไกลนะครับต้องมาถึงแต่เช้าเลยนะครับเรามานั่งอยู่ที่นี่งั้นผมจึงบอกว่าในตรงนี้ที่ผมกล้าพูดอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ท่านทราบไหมครับ ชีวิตที่จะไม่ให้ผมตาย จริงๆผมต้องตายตั้งแต่วันที่2 สิงหาที่ผ่านมานะฮะ ชีพจรผมเต้นไปสัญญาณที่เท่าไหร่ไหมครับ250 ครั้ง ต่อนาที ไม่มีออกซิเจนเข้าร่างกายเลยเพราะมันหัวใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไม่ ลูกชายบอกว่า โทรหาเพื่อนเพื่อนเป็นหมอบอกว่ามึงหาออกซิเจนให้พ่อมึงเดี๋ยวนี้แหละ โชคดีบ้านผมออกซิเจนอยู่2ถังเต็มทั้งสองถังเอามาเปิดอัดเข้าผมที่ไม่พิการ แล้วก็ตามไปแมสมาจากโรงพยาบาลเวชพอดีมาถึงปั๊บเอาไฟช็อตผมลอยขึ้นมา ผมก็กลับมาหัวใจปกติ นะผมคิดว่า ถ้าคนใดยังไม่อยากให้ผมตาย ทำไมไม่ให้ผมตาย เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยเข้าใจว่าเราสร้างพระพุทธศาสนาอะไร แล้วสร้างทำมา70 ปี ทำอยู่โลก นะฮะพวกเอาลูกหลานพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจเลย ไม่ได้สนใจเลย แล้วพระองค์ก็ก่อนจากไปท่านพูดกับดร.สุเมธตอนไปขอพร73ท่านตบไหล่ดร.สุเมธ แล้วรับสั่งว่า ทราบนะงานเรายังไม่เสร็จ ตรงนี้แหละครับผมจึงจะฝากพวกเราว่าท่านมาตรงนี้ มาเสียสละมาทำอะไรแล้วท่านก็โชคดีนะครับ ขอให้พวกเราสาธุการพร้อมกันเพื่อ คารวะพระอาจารย์ด้วยกันครับสาธุ สาธุ สา ธุ